การให้อภัยไม่ใช่เพียงแค่การลืมความผิดหวัง หรือความเจ็บปวดที่ผู้อื่นเคยทำกับเรา แต่มันคือการปลดปล่อยจิตใจจากพันธนาการของความโกรธ ความเกลียดชัง และความเจ็บปวดที่ค้างค้างในใจ การให้อภัยนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของผู้อื่นเท่านั้น แต่เป็นการให้อภัยตัวเองด้วย เมื่อเราสามารถให้อภัยตัวเองได้ นั่นหมายถึงการยอมรับความผิดพลาดในอดีต โดยไม่ปล่อยให้มันครอบงำความคิดและอารมณ์ของเราอีกต่อไป การให้อภัยตัวเองช่วยเปิดทางสู่การเติบโตทางจิตใจ และช่วยให้เราสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีความสุขและสงบ หลายครั้งที่ผู้คนติดอยู่กับความรู้สึกผิดและความเสียใจ ซึ่งส่งผลให้เกิดความเครียดและความวิตกกังวลในชีวิตประจำวัน การไม่ให้อภัยตัวเองนั้นเปรียบเสมือนการกักขังตัวเองไว้ในกรงที่ไม่มีทางออก การปล่อยวางความผิดพลาดและให้อภัยตัวเองจึงเป็นกุญแจสำคัญ ในการทำให้จิตใจปลอดโปร่ง และพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายในอนาคต นอกจากนี้ การให้อภัยผู้อื่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน หลายครั้งที่ความเจ็บปวดจากการถูกทำร้าย หรือถูกทรยศทำให้เรารู้สึกเกลียดชัง และโกรธเคืองต่อคนที่ทำร้ายเรา อย่างไรก็ตาม การเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไว้ในใจ เพียงทำให้เราทุกข์ทรมานมากขึ้นเท่านั้น การให้อภัยจึงเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญ เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากภาระหนักที่ไม่มีใครสามารถแบกรับแทนได้ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราจะลืมหรือยอมรับในสิ่งที่ผิดพลาด แต่เป็นการยอมรับว่าความเจ็บปวดนั้นเคยเกิดขึ้น และเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป โดยไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดเหล่านั้นกลายเป็นบ่วงผูกมัดจิตใจ การให้อภัยยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้อื่น เพราะเมื่อเราปล่อยวางความโกรธ ความเกลียดชัง ก็เปิดโอกาสให้ความรักและความเข้าใจเข้ามาแทนที่ การฝึกฝนให้อภัยเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นในทันทีทันใด แต่เมื่อเราสามารถให้อภัยได้ ความสุขและความสงบที่แท้จริงจะเริ่มเผยตัวขึ้นในชีวิตของเรา และนั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตมีความหมายและเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ในหลายวัฒนธรรมและศาสนา การให้อภัยถือเป็นหนึ่งในหลักธรรมที่สำคัญมากมาย เพราะมันช่วยให้มนุษย์สามารถปลดปล่อยตัวเองจากบ่วงแห่งความเจ็บปวดและความเกลียดชังได้อย่างแท้จริง เช่น ในพุทธศาสนาสอนให้เราฝึกเมตตา กรุณา และให้อภัยผู้อื่นเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความสุขสงบภายในใจ และยังช่วยลดทุกข์ทางใจที่มีอยู่ การไม่ให้อภัยนั้นส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตและร่างกายอย่างมาก มีงานวิจัยทางจิตวิทยาพบว่าการเก็บความแค้นและโกรธเกลียดไว้นานๆ จะทำให้เกิดความเครียดเรื้อรัง ซึ่งอาจนำไปสู่โรคต่างๆ เช่น ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และภาวะซึมเศร้า ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่สามารถให้อภัยได้จะมีความสุขมากขึ้น มีความผ่อนคลายทางจิตใจ และมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น นอกจากนี้การให้อภัยยังช่วยให้เราเข้าใจความเป็นมนุษย์ของผู้อื่นมากขึ้น ทุกคนมีข้อผิดพลาดและความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเอง การให้อภัยจึงไม่ใช่แค่การให้โอกาสผู้อื่น แต่ยังเป็นการยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเองด้วย ซึ่งช่วยให้เรามีความเห็นอกเห็นใจ และเข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นมากขึ้น การฝึกให้อภัยอาจเริ่มต้นได้จากการมองย้อนกลับไปที่ความรู้สึกของตัวเอง ลองถามตัวเองว่า ความโกรธ ความเกลียดนี้ทำร้ายฉันมากแค่ไหน หรือพร้อมที่จะปล่อยวางความเจ็บปวดนี้แล้วหรือยัง หากตอบคำถามเหล่านี้ได้อย่างจริงใจ นั่นคือก้าวแรกของการให้อภัยอย่างแท้จริง ในทางปฏิบัติ การให้อภัยอาจทำได้โดยการพูดคุยกับผู้ที่ทำให้เราเจ็บปวด เพื่อแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา หรือแม้แต่การเขียนจดหมายถึงตัวเอง หรือบุคคลนั้น โดยไม่ต้องส่งออกไปก็เป็นการปลดปล่อยอารมณ์ที่ดี การทำสมาธิและฝึกสติรู้ตัวก็เป็นวิธีที่ช่วยให้เรารับรู้ และปล่อยวางความคิดและอารมณ์ในเชิงลบได้มากขึ้น การให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นการเดินทางที่คุ้มค่า เพราะเมื่อเราสามารถให้อภัยได้ เราจะได้รับของขวัญที่ยิ่งใหญ่ คือความสงบสุขในใจ ความสุขที่แท้จริง และความเป็นอิสระจากพันธนาการของความเจ็บปวดในอดีต เมื่อเราพูดถึงการให้อภัย หลายคนอาจเข้าใจผิด คิดว่าการให้อภัยคือการยอมรับความผิด หรือยอมให้ความเจ็บปวดเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่แท้จริงแล้ว การให้อภัยเป็นการตัดสินใจที่จะไม่ยอมให้ความโกรธ หรือความเกลียดชังมีอำนาจเหนือจิตใจของเรา การให้อภัยคือการคืนความสงบสุขให้กับตัวเอง ไม่ใช่การยกโทษให้กับคนที่ทำผิดเพียงอย่างเดียว ความสามารถในการให้อภัยนั้นไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นทันที มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความตั้งใจ การที่จะให้อภัยได้เราต้องยอมรับความรู้สึกเจ็บปวดของตัวเองก่อน จากนั้นจึงค่อยๆ ปล่อยวางความรู้สึกเหล่านั้นทีละน้อย การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจของเรามีความเข้มแข็ง และพร้อมที่จะให้อภัยผู้อื่นมากขึ้น การให้อภัยยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เมื่อเรายอมปล่อยวางความโกรธ ความไม่พอใจ หรือความเจ็บปวด เราจะสามารถเปิดใจรับฟังและเข้าใจมุมมองของผู้อื่นได้มากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์มีความลึกซึ้งและยั่งยืนกว่าเดิม ในชีวิตประจำวัน การฝึกฝนให้อภัยอาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น การให้อภัยคนที่ทำผิดพลาดเล็กน้อย การปล่อยวางความขัดแย้งในครอบครัว หรือการให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ทำพลาด เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการสร้างนิสัยของการให้อภัยในจิตใจ สุดท้าย การให้อภัยคือของขวัญชิ้นใหญ่ ที่เรามอบให้กับตัวเอง เป็นการเปิดประตูสู่ความสุขภายในที่แท้จริง เพราะเมื่อใจเราเบาและสงบ ความสุขก็จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดภายนอกอีกต่อไป การให้อภัยไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อจิตใจเราเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อร่างกายด้วย เมื่อจิตใจปลอดโปร่งจากความโกรธและความเกลียดชัง ระบบประสาทจะทำงานได้ดีขึ้น และความเครียดลดลง ซึ่งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง และมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ในทางกลับกัน หากเราเก็บกักความรู้สึกเจ็บปวดไว้ในใจนานเกินไป อาจทำให้เกิดความเครียดสะสมที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เช่น ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และภาวะซึมเศร้าได้ การให้อภัยจึงเป็นเสมือนการรักษาบาดแผลในใจที่ลึกซึ้งและถาวร นอกจากนี้ การให้อภัยยังเป็นหนทางสู่การพัฒนาตัวเอง การปล่อยวางความโกรธและความเกลียดชังทำให้เราไม่ถูกยึดติดกับอดีต และสามารถโฟกัสกับปัจจุบันได้ดีขึ้น การให้อภัยจึงเป็นการเรียนรู้ที่จะเติบโตและพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นในทุกๆวัน หลายครั้งที่การให้อภัยทำให้เราได้รับบทเรียนที่มีคุณค่า เพราะผ่านความเจ็บปวดและความผิดหวัง เราจะได้เรียนรู้ถึงความอดทน ความเข้าใจ และความรักที่แท้จริง การเรียนรู้เหล่านี้เป็นสิ่งที่จะช่วยให้ชีวิตของเรามีความหมายและคุณค่ามากขึ้น การให้อภัยจึงเป็นมากกว่าการปลดปล่อยความเจ็บปวด แต่เป็นการก้าวไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์และเปี่ยมสุขอย่างแท้จริง การให้อภัยยังช่วยให้เรามองเห็นความจริงในชีวิตได้ชัดเจนขึ้น เมื่อเราไม่ถูกครอบงำด้วยความโกรธหรือความเกลียดชัง จิตใจจะเปิดกว้างและพร้อมรับรู้ความจริงที่อาจถูกปกปิดด้วยความรู้สึกเชิงลบเหล่านั้น การมองเห็นความจริงอย่างชัดเจน จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น และเลือกทางเดินที่เหมาะสมในชีวิต ในหลายกรณี การให้อภัยช่วยเยียวยาความสัมพันธ์ที่แตกหัก การแสดงความเมตตาและให้อภัยอาจเป็นสะพานเชื่อมที่ทำให้คนสองคนกลับมาสื่อสารและเข้าใจกันได้อีกครั้ง ความสัมพันธ์ที่ดีและแน่นแฟ้นนั้นมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อความสุขและความสงบในชีวิตของเรา อย่างไรก็ตาม การให้อภัยไม่ควรทำให้เรากลายเป็นคนที่ถูกเอาเปรียบ การให้อภัยคือการให้โอกาสตัวเองและผู้อื่นได้เรียนรู้และเติบโต ไม่ใช่การยอมรับพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือการให้คนอื่นทำร้ายเราอย่างไม่มีขอบเขต การตั้งขอบเขตที่ชัดเจนและรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองยังคงเป็นสิ่งสำคัญควบคู่ไปกับการให้อภัย การฝึกฝนให้อภัยในชีวิตประจำวัน จึงเป็นการผสมผสานระหว่างความเมตตา ความเข้มแข็ง และความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อเราทำได้อย่างสมดุล ชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความสงบสุขและความสุขอย่างแท้จริง อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับการให้อภัย คือการให้อภัยตัวเอง หลายครั้งที่เราหนักใจจากความผิดพลาดในอดีต และคอยตำหนิตัวเองไม่หยุดหย่อน การไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้นั้น เป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการมีชีวิตที่มีความสุขและสงบ เพราะความรู้สึกผิดและความละอายใจจะคอยกดทับจิตใจของเรา การฝึกให้อภัยตัวเองจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อที่จะได้ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทางจิตใจที่ไม่ดี การยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีข้อผิดพลาด และให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้และเติบโต จะทำให้จิตใจเราแข็งแรงและมีความเมตตามากขึ้น นอกจากนี้ การให้อภัยตัวเองยังช่วยให้เราเปิดใจ รับความรักและความสุขได้มากขึ้น เมื่อใจเราไม่ถูกกักขังด้วยความรู้สึกผิด เราจะสามารถมอบความรักและเมตตาให้กับตัวเองและผู้อื่นได้อย่างเต็มที่ การให้อภัยจึงเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเปิดประตูสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบสุข ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับการจัดการกับความคิดและอารมณ์ภายในใจของเรา สุดท้ายนี้การให้อภัยคือการให้ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดแก่ตัวเอง เป็นการปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระจากความเจ็บปวด ความโกรธ และความเกลียดชัง เพื่อเปิดทางให้ความสุขและความสงบเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราอย่างแท้จริง ในท้ายที่สุด การให้อภัยไม่ใช่เพียงแค่การกระทำเพื่อผู้อื่น แต่มันคือของขวัญล้ำค่าที่เรามอบให้ตัวเอง เป็นการคืนความสงบสุขให้กับจิตใจ ที่เคยถูกรบกวนจากความโกรธและความทุกข์ ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเราสามารถปล่อยวางอดีตและเปิดใจรับสิ่งใหม่ ได้อย่างเต็มที่ จะช่วยให้เราพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพจิต หรือความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ความสามารถนี้ยังช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งภายในทำให้เราพร้อมเผชิญกับอุปสรรค และความท้าทายในชีวิตได้อย่างมั่นใจ ขอให้เราทุกคนเริ่มต้นวันนี้ ด้วยการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น เพราะนั่นคือกุญแจสู่ประตูแห่งความสุขอย่างแท้จริง ที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสงบ ความรัก และความสมดุลที่ยั่งยืน